สวัสดีครับบอลฮับช่วงข่าวบอลฮับจะพาทุกท่านมาอัปเดตข่าวเด่นประจำวันกันครับ เริ่มกันที่ผลฟุตบอล เอฟ เอ คัพของอังกฤษครับ เป็นการแข่งขันในรอบที่ สาม เมื่อคืนที่ผ่านมา เป็นเกมที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่าซึ่งผลการแข่งขันปรากฏว่าเจ้าถิ่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเฉือนเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูชัยของสกอตต์แม็กโทมิเน่ในนาทีที่ แปด โดยในเกมนี้ครับทีมเยือนแอสตันวิลล่าโดน วี เอ อาร์ ปฏิเสธประตูถึง สอง ครั้งครับจากโอลิวัตกินและแดนนี่อิงส์ที่กลายเป็นลูกล้ำหน้าทำให้ปีศาจแดงผ่านเข้าไปเล่นในรอบที่ สี่ โดยจะพบกับมิดเดิลสโบรทีมจากศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ ต่อกันที่ข่าวการเสริมทัพของทีมในพรีเมียร์ลีกกันบ้างครับ สื่อจากประเทศอังกฤษรายงานว่าฟิลิเป้คูตินโญ่กองกลางคนใหม่ของแอสตันวิลล่าผ่านการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวันจันทร์ที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมา โดยสกายสปอร์ตครับได้เผยว่าคูตินโญ่กำลังเคลียร์เอกสาร Work Permit และจะเดินทางมาสมทบกับเพื่อนๆในทีมแอสตันวิลล่าในวันพุธที่จะถึงนี้เพื่อทำการฝึกซ้อมเป็นมือแรกกับสโมสร ซึ่งถ้าหากทุกอย่างเรียบร้อยก็จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมกับเป็นตัวเลือกของกุนซือสตีเฟนเจอราร์ดในเกมที่แอสตันวิลล่าจะเปิดวิลล่าปาร์คพบกับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ สิบห้า มกราคมนี้ทันทีครับ ปิดท้ายกันที่ข่าวของชนาธิปสงกระสินนักฟุตบอลขวัญใจชาวไทยกันบ้างครับ ล่าสุดสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่แชมป์เจลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด แถลงข่าวปิดดิวคว้าตัวชนาธิปสงกระสินกัปตันทีมชาติไทยของคอนซาโดเรซัปโปโรมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยชนาธิปครับได้เปิดเผยเป็นครั้งแรกว่าผมรู้สึกขอบคุณสำหรับโอกาสในการเล่นที่คาวาซากิฟรอนตาเล่ผมต้องการใช้ประสบการณ์ของผมเพื่อมีส่วนร่วมทั้งในและนอกสนาม ผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในฤดูกาลนี้ ขอให้แฟนบอลช่วยสนับสนุนอย่างอบอุ่นในการย้ายมาเล่นในครั้งนี้ด้วย การย้ายมาร่วมทัพในครั้งนี้ครับจะทำให้ชนาธิปได้ร่วมป้องกันแชมป์เจลีกและไล่ล่าความสำเร็จในศึก เอ เอฟ ซี Champions League ร่วมกับทีมด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe บอลฮับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอลทุกวัน หลากหลายสาระน่ารู้ต้องบอลฮับที่นี่ที่เดียว